สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ วันนี้จะมาสู่พระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบห้า สดุดีบทที่ สามสิบห้า เป็นบทเพลงคร่ำครวญของคนที่ถูกใส่ร้ายจากญาติสนิทมิตรสหายนะ บทเพลงนี้ก็จะประกอบไปด้วยขอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ระบายความทุกข์ใจ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็สรรเสริญพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สามเนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เราจะต้องคุยกันในวันนี้ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามบอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงต่อสู้กับบรรดาผู้ที่ต่อสู้กับข้าพระองค์ขอทรงสู้รบกับบรรดาผู้ที่สู้รบกับข้าพระองค์ขอทรงถือโล่และแขนขอทรงลุกขึ้นและมาช่วยข้าพระองค์ข้อสามขอทรงชูหอกแล้วก็ขวานศึกต่อสู้ผู้ลุกไล่ข้าพระองค์โปรดตรัสกับจิตใจของข้าพระองค์ว่าเราคือความรอดของเจ้าในสดุดีบทนี้นะครับเราจะเห็นว่าผู้ที่อธิษฐานนั้นเริ่มต้นด้วยขอพระเจ้าแก้แค้นให้พูดตรงๆนะแล้วก็เหมือนกับคำพูดที่รุนแรงมากดูได้จาก ข้อที่สี่บอกว่าขอให้ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์นั้นได้อัปยศอดสู เป็นคำพูดที่รุนแรงนะครับเป็นคำอธิษฐานที่ขอพระเจ้าแก้แค้นและขอพระเจ้าสร้างความอัปยศให้กับศัตรูดูในข้อที่ห้าให้เขาเป็นเหมือนแกลบที่ถูกลมพัดมีทูตขององค์ผู้เป็นเจ้าขับไล่เขา ข้อหกขอให้ทางของเขาลื่นและมืดมนมีทูตขององค์ผู้เป็นเจ้าไล่ล่าเขาไปในข้อที่เจ็ดเพราะเขาวางข่ายดักข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุ เขาขุดหลุมพรางดักข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุดูข้อที่แปดก็รุนแรงนะครับขอให้ความพินาศจู่โจมเขาโดยไม่คาดคิดในตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าผู้ที่อธิษฐานนั้นอธิษฐานอย่างรุนแรงและเป็นคำอธิษฐานที่ขอพระเจ้านะครับลุกขึ้นสู้เขาเนี่ยเหมือนทหารโจมตีเหมือนทหารสวมเครื่องแบบเหมือนทหารที่พร้อมอาวุธรบเนี่ยมีทั้งโล่ดั้งหอกขวานนะเขาเรียกโจมตีศัตรูของดาวิดณจุดนี้เองนะครับทำให้เราได้คิดก็คือ ประการแรกดาวิดคงมีความเจ็บปวดหรือความแค้นอย่างแสนสาหัส นะจนถึงขั้นขอพระเจ้าที่จะลงโทษศัตรูหนักขนาดนี้ประการที่สองนะครับมันเป็นคำอุทาหรณ์ ต่อองค์กษัตริย์แห่งสวรรค์ในฐานะองค์นักรบและองค์ตุลาการขอพระองค์ได้ปกป้องผู้รับใช้ของพระองค์คือในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับพระเจ้าก็เป็นพ่อของเราแต่ว่าเมื่อเราถูกข่มเหงไม่ได้รับความยุติธรรมพระเจ้าก็จะเป็นนักรบของเราที่จะต่อสู้ให้กับเราเนื่องจากดาวิดเนี่ย ถูกใส่ร้ายป้ายสี โดยคนที่เขาแสดงมิตรภาพอันอ่อนโยนให้แต่คนนั้นนะครับกลับโจมตีและฉวยโอกาสจากความทุกโศกของดาวิดเนี่ยที่ได้นินทาว่าร้ายความทุกข์นะครับได้รุมเร้ากษัตริย์ดาวิดอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ากษัตริย์ดาวิดตอนนี้อาจจะป่วย และดาวิดก็คาดหวังว่าพระเจ้าเนี่ยจะปกป้องดาวิดอ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับในฐานะเหยื่อที่ไร้ความผิดจากการโจมตีโดยไม่มีเหตุ สดุดีบทนี้ก็ถูกจับคู่กับสดุดีบทที่สามสิบหกและตั้งอยู่ระหว่างสดุดีเชิงปัญญานิพนธ์ที่เป็นกระทู้เรียงอักษรสองบท บทที่สามสิบสี่แล้วก็บทที่สามสิบเจ็ดทั้งสองบทนี้นะครับรวมกันปลุกเร้าผู้คนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าให้อกสั่นขวัญแขวนในชีวิตดูได้จากบทที่สามสิบหกข้อที่หนึ่งแต่เป็นพยานถึงความรักมั่นคงและความปลอดภัยของคนที่ยำเกรงพระเจ้านี่คือถ้าเราอ่านประกอบนะครับบทที่สามสิบสี่บทที่สามสิบหกแล้วก็บทที่สามสิบเจ็ดได้ปลุกเร้า หรือว่าได้ข่มขวัญคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า และได้หนุนน้ำใจนะครับคนที่วางใจพึ่งพักพิงในความรักของพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นความชอบธรรมให้กับเขาดังนั้นเราจะเห็นว่าในบทที่สามสิบห้านี้จะมีคำพูดค่อนข้างที่จะรุนแรง เหมือนกับคล้ายๆกับคำสาปแช่งนะศัตรูแท้จริงพระคัมภีร์สอนอย่าให้เราได้สาปแช่งศัตรูนะครับแต่ตรงนี้ทำไมดาวิดถึงเหมือนกับกำลังสาปแช่งศัตรู แท้จริงแล้วสิ่งที่ดาวิดกำลังอธิษฐานตรงนี้นะครับดาวิดเป้าหมายจริงๆเนี่ยคือการขอความยุติธรรมจากพระเจ้าและให้การแก้แค้นที่มาจากพระเจ้าอาจารย์ไม่ได้สอนว่าพระเจ้าจะไม่แก้แค้นนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าเราอย่าแก้แค้นพระเจ้าจะแก้แค้นพระเจ้าจะตีสอนแต่นี้คนก็ถามว่าทำไมพระเจ้าต้องตีสอนอ๋อแน่นอนนะครับเพราะพระเจ้าบริสุทธิ์พระเจ้ายุติธรรมคนดีพระเจ้าอวยพรคนไม่ดีพระเจ้าตีสอนนี่เป็นหลักธรรมดาแต่พระเจ้าจะตีสอนโดยที่ไม่ให้เราไปจัดการเขาไม่ให้เราไปตีสอนพระเจ้าจะตีสอนเองพระเจ้าจะจัดการเองนะครับไม่ใช่หน้าที่ของเรา นี่คือลักษณะของในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบห้าดาวิดนะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับศัตรูของเขาเนี่ยเหมือนกับนักรบเหมือนนายพรานที่คอยจับสัตว์เหมือนโจรเหมือนผู้ฟ้องร้องเหมือนผู้กล่าวร้าย คือในความหมายเนี่ยดาวิดนะครับกำลังจะบอกว่าศัตรูของเขาเนี่ยคือตัวอันตรายทุกรูปแบบเลยในตรงนี้เขาจึงต้องขอพระเจ้านะที่จะเป็นผู้ที่ปกป้องและแก้แค้นให้เพราะตัวดาวิดเองไม่สามารถที่จะสู้ได้นะปัญหาที่ดาวิดกำลังเจอขึ้นนะครับมันเป็นปัญหาของระดับกษัตริย์ปกครองเพราะดาวิดก็มีปัญหาในอาณาจักรของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอดีตพันธมิตรแล้วก็ปัญหาของดาวิดที่ยิ่งใหญ่เนี่ยในอดีตพันธมิตรก็คือซาอูลพ่อตาเขาเอง เป็นพันธมิตรเป็นญาติกันนะแต่สุดท้ายนะครับเขากลับต้องถูกไล่ล่าดังนั้นศาลสถิตที่ยุติธรรมที่สุดนะครับระหว่างกษัตริย์กับกษัตริย์เป็นใครอ่ะเพราะว่าดาวิดจะสู้กับกษัตริย์ซาอูลได้อย่างไรนะเพราะซาอูลเป็นกษัตริย์จะให้ดาวิดไปฟ้องร้องฟ้องใครอ่ะแล้วใครจะเป็นทนายให้กับดาวิดเออเพราะว่าดาวิดกำลังมีปัญหากับกษัตริย์ดังนั้นดาวิดจึงต้องขอกษัตริย์ศาลสถิตยุติธรรมที่สูงที่สุดก็คือพระเจ้านะ ก็เหมือนบางครั้งเรามีปัญหามีคดีหรือว่ามีอะไรกับคนที่มีอำนาจเหนือเราใช่ไหมครับ แล้วเราจะสู้เขาอย่างไรอ่ะเพราะว่าเขามีอำนาจเหนือเรานะครับแล้วเขาเป็นคนที่สูงสุดแล้วนะครับคุณก็ต้องหาคนที่สูงกว่าเนี่ยกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือพระเจ้าเนี่ยก็เหมือนกับดาวิดตรงนี้นะครับต้องพระเจ้าเท่านั้นละ ดาวิดกำลังหนีซาอูล แล้วก็ดาวิดถูกใส่ร้ายเหมือนกับมีกับดักคอยจับเขาถูกทรยศจากคนที่สนิทที่สุดจึงทำให้เขาต้อง หนีกับหนีเท่านั้นและในเวลานี้ดาวิดขอได้อย่างเดียวนะครับก็คือพระเจ้าสดุดีบทนี้นะครับทำให้เราได้เห็นว่าเมื่อเผชิญกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับคือมีปัญหากับคนด้วยกันมีปัญหากับเพื่อนกันยังพอว่านี่มีปัญหากับเจ้านายเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงหรือมีสมมติถ้ามีปัญหากับข้าราชการเนี่ยโอ้โห อยู่ในเมืองไทยนี่ลำบากนะครับถ้ามีปัญหากับพวกตำรวจข้าราชการ หรือคนมีเส้นมีสายเนี่ยโอ้ยลำบากมากเลยนะครับคุณจะหาใครอ่ะเพราะเราเป็นชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำเนี่ยมีวิธีเดียวเท่านั้นนะครับเหมือนดาวิดอ่ะมีปัญหากับกษัตริย์เลยนะครับซาอูลโอ้โหลำบากมาก ทางเดียวเท่านั้นนะครับคือพระเจ้านั่นแหละบางคนนะครับหรือนักวิชาการบางคนเขาบอกว่าสดุดีแห่งการสาปแช่ง การสาปแช่งปรากฏหลายครั้งในพระธรรมสดุดีจริงไหมครับลองพี่น้องลองอ่านมีการสาปแช่งเลยนะ แต่ว่าฟังให้ดีนะครับการสาปแช่งของดาวิดตรงนี้ไม่ใช่การสาปแช่งแบบภาษาหยาบๆแต่เป็นการร้องขออำนาจเหนือธรรมชาติมาทำร้ายศัตรูฟังไหมนะครับเมื่อเราอ่านพระธรรมสดุดีเนี่ยมันเหมือนคำสาปแช่งของดาวิดขอพระเจ้าเลาะฟันขอพระเจ้าเขาพินาศเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสาปแช่งในคำหยาบนะแต่เป็นการขอร้องต่อรองอำนาจเหนือธรรมชาติ มาต่อสู้ศัตรูของเราก็จึงหนุนใจเรานะครับว่าบางครั้งเราต้องการความยุติธรรมจากพระเจ้าเนี่ยเราไม่ได้สาปแช่งเขานะครับแต่เราต้องการขออำนาจของพระเจ้าอำนาจเหนือธรรมชาติมาปกป้องเราก็คือจากทูตสวรรค์ จากพระเจ้าจากการทรงนำในสดุดีบทนี้นะครับจิตใจของดาวิดเนี่ยกลัวแล้วก็เกลียดด้วย เขากำลังปะทะกับเหมือนกับความร้อนจากเตาเผานะ ก็จึงอยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายว่าเมื่อท่านสู้กับใครไม่ได้ท่านจงขอร้องต่อพระเจ้าผู้ควบคุมเหนือธรรมชาติที่ใหญ่กว่าบางครั้งชีวิตของเรานะครับมันมีหลายอย่างที่เราชอบเราไม่ชอบเรารับความยุติธรรมบางครั้งก็ไม่รับความยุติธรรมบางครั้งบางเรื่องก็ใช่บางครั้งก็ไม่ใช่และสิ่งที่ศัตรูพูดสิ่งที่ศัตรูทำเนี่ยมันทำให้เราเจ็บปวดสิ่งที่เราทำได้ก็คือความรักการเห็นใจเขาว่าการที่เขาไม่รู้เนี่ยเพราะความโง่ความไม่รู้การไม่คิดแต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ เราต้องมอบเรื่องราวต่างๆให้กับพระเจ้าเหมือนดาวิดตรงนี้นะครับบอกพระเจ้าขอพระเจ้าเป็นผู้จัดการเลยขอสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ยมาช่วยมาทรงนำ มากอบกู้ไม่ใช่ด้วยใจที่แก้แค้นนะครับแต่ขอพระเจ้ากอบกู้เนี่ยขอพระเจ้ามาช่วยดาวิดไม่ได้ขอว่าขอพระเจ้าฟังให้ดีนะครับขอย้ำตรงนี้ดาวิดไม่ได้อธิษฐานว่าขอพระเจ้านำข้าพระองค์เนี่ยจะไปฟันคอข้าพระองค์จะไปจัดการข้าพระองค์จะไป เผาบ้านมันข้าพระองค์จะจัดการไม่ใช่นะครับนั่นคือการแก้แค้นแต่ดาวิดบอกว่าขอพระเจ้า เป็นผู้ที่แก้แค้นให้ เราก็จะมาดูทีละข้อเลยสำหรับสดุดีบทที่สามสิบห้านะครับ ในข้อที่หนึ่ง บอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงต่อสู้กับบรรดาผู้ที่ต่อสู้ข้าพระองค์ในข้อนี้นะครับอาจารย์ก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าดาวิดกำลังโดนไล่ล่าอยู่แล้วก็โดนใส่ร้าย เหมือนกับเป็นคนกบฏเป็นคนต่อต้านกษัตริย์เพราะว่ากษัตริย์ซาอูลก็ไล่ฆ่านะครับกษัตริย์ซาอูลนี่ยกลูกสาวให้ดาวิดสุดท้ายเอาคืนนะโอ้โหดาวิดเจ็บปวดมากยังไม่พอนะครับยังตั้งข้อหาดาวิดว่ากบฏแต่ที่จริงมาจากพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ดาวิดไปอยู่ในป่าเพื่อจะได้สะสมกองทัพยิ่งใหญ่เมื่อมีกองทัพแล้วสุดท้ายดาวิดจะได้ออกมานะครับพร้อมที่จะเป็นกษัตริย์เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนดาวิดออกจากป่ามาซาอูลก็ตายพอดีทำให้ดาวิดเป็นกษัตริย์โดยที่ไม่ต้องถือว่าทำการก่อการปฏิวัติ เป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมเลยนะครับหลังจากที่ซาอูลตาย <laughs> อีกมุมหนึ่งซาอูลนี่ไล่ฆ่าดาวิดจนตัวเองตาย <laughs> มีความสุขในวังไม่ชอบนะไปไล่ล่าคนที่ไม่ได้เกลียดชังเขาไปไล่ล่าคนที่รักเขานะนี่ชีวิตเราก็ต้องระวังนะครับบางครั้งเนี่ยไปเกลียดชังไปต่อสู้ไปต่อต้านหรือว่าหมั่นไส้คนที่รักเราเนี่ยโอ้แย่เลยนะครับเหมือนซาอูลเนี่ย กังวลต่อต้านหมั่นไส้ ไล่ฆ่าคนที่จงรักภักดีเนี่ยโอ้โหเสียคนดีไปเลยและในข้อหนึ่งนี้เองนะครับก็ดาวิดก็ขอพระเจ้าที่ต่อสู้ไม่ใช่ต่อสู้ธรรมดานะต่อสู้ในลักษณะของนักรบเลยนะกับบรรดาผู้ที่ต่อสู้รบกับข้าพระองค์ในข้อสองบอกว่าขอให้ทรงถือโล่และแขนในความหมายนี้นะครับก็คือขอพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงแต่สู้รบให้กับดาวิดให้พระเจ้าเป็นโล่ และเขน ไม่ใช่แขนนะครับและเขนคือโล่และเขนเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับป้องกัน เพื่อปกป้องอาวุธจากศัตรูนะครับแล้วก็ข้อที่สามพูดถึงอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือขอทรงชูหอกและขวานศึกต่อสู้ผู้ไล่ข้าพระองค์หอกและก็ขวานศึกนี้ใช้สำหรับโจมตีในตรงนี้ก็จะเห็นว่าดาวิดกำลังบรรยายเพราะว่าดาวิดที่เป็นนักรบไงเขาเป็นนักรบเขาสู้คนได้ทีละเป็นหมื่นๆคนนี่ก็ทำให้เขาเข้าใจนะครับในการใช้อาวุธมีทั้งการปกป้องมีทั้งการรุกออกไป ดาวิดจึงบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทั้งปกป้องขณะเดียวกันขอพระเจ้าก็ทรงรุกนะฮะสั่งสอนคนที่ทำลายเขาและในข้อที่สี่ก็บอกว่าขอให้ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์นั้นอัปยศอดสูขอให้ผู้ที่วางแผนทำลายข้าพระองค์ได้ล่าถอยไปด้วยความตกใจกลัวเนี่ยในยุทธการการรบก็จะมีการที่จะลุกเข้าไปแล้วก็ถอยเมื่อเราลุกศัตรูก็ถอยในตรงนี้ดาวิดเข้าใจการรบนะครับก็บอกพระเจ้าว่าขอให้ศัตรูนั้นเนี่ยได้ถอยไปด้วยในข้อที่ห้า ให้เขาเป็นเหมือนแกลบที่ถูกลมพัดมีทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าขับไล่เขาในตรงนี้นะครับ ดาวิดเนี่ยขอพลังเหนือธรรมชาติมาช่วยด้วยนะก็คือทูตสวรรค์ของพระเจ้า ดาวิดไม่ได้รบด้วยยุทธการการรบธรรมดานะแต่ขอพระเจ้าเนี่ยขอพลังเหนือธรรมชาติคือทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาช่วยและปกป้องเขาในการนี้ ให้เขาสามารถที่จะปลอดภัยได้การวิงวอนของดาวิดในตรงนี้นะครับดาวิดวิงวอนขอพระเจ้าจัดการกับผู้ที่โจมตีเขาให้ซีโรราบให้ไร้ผลขอพระเจ้าได้กำราบคนเหล่านี้ดาวิดใช้คำว่าเหมือนแกลบเลยในข้อที่ห้าเพราะว่าคือพี่น้องเคยเห็นแกลบที่โดนลมไหมครับมันปลิวกระจายมันกระจายมั่วไปหมดอ่ะกระจายฟุ้งไปหมดอ่าถ้าจะเปรียบเทียบสมัยนี้นะครับเปรียบเทียบอะไรเหมือนน้ำตาลเนี่ยพี่น้องเคยทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตักน้ำตาลไหมครับแล้วบอกว่าตักน้ำตาลแล้วปรากฏว่า โดนพัดลมเนี่ยน้ำตาลมันปลิวนะอีกมุมหนึ่งนะครับเหมือนกับ เคยทานข้าวต้มหรือว่าทานราดหน้าไหมครับแล้วก็อาจารย์เคยมีประสบการณ์กำลังจะ เทพริกไทยนะโอ้โหปรากฏว่าลมมันพัดมานะครับพัดลมร้านพริกไทยมันปลิวกระจายไปเลยนะครับโอ้โหเหมือนกันดาวิดขอพระเจ้าเนี่ยให้ศัตรูกระจายนะครับถ้าเปรียบสมัยนี้ถ้าแกลบบางคนเด็กกรุงเทพไม่รู้จักแกลบอ่าปลิวเหมือนพริกไทยนะปลิวเหมือนกับน้ำตาลนะกระจายไปหมดเลยนะครับเหมือนพริก นะนี่คือการกระจัดกระจายที่ไร้พลังของศัตรูในข้อที่เจ็ดนะครับเพราะเขาวางข่ายดักข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุและขุดหลุมพรางดักข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุข้อเจ็ดนี้ก็ดาวิดเปรียบศัตรูเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกับพวกนายพรานที่พยายามจะจับดาวิดเนี่ยตอนนี้ซาอูลเนี่ยไล่ล่านะครับใช้ทุกวิถีทางจะจับดาวิด เหมือนกับนายพรานที่วางข่ายขุดหลุมพราง ในข้อแปดดาวิดก็บอกพระเจ้านะครับว่าขอพระเจ้าช่วยจัดการนะให้เขาพวกเขาพินาศ ขอพระเจ้าจู่โจมพวกนายพรานเหล่านี้โดยที่เขาไม่คาดคิดให้ตาข่ายนี้นะครับเขาก็ตกลงไปเอง ให้เขาตกหลุมพรางที่เขาได้ขุดไว้ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราศึกษาในพระธรรมสองซามูเอลเนี่ยซาอูลก็ตกหลุมพรางจริงๆนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งดาวิดเนี่ยเข้าไปอยู่ในถ้ำที่ลึกที่สุดซาอูลตกหลุมพรางนะครับบอกว่าปวดท้องก็ไปถ่ายในถ้ำเนี่ยปรากฏว่าดาวิดอยู่ในถ้ำ มีโอกาสฆ่าแต่ดาวิดก็ไม่ฆ่าซาอูลเหนื่อยเพลียนะครับนอนอยู่ มีหอกแล้วก็เหมือนกับกาน้ำ <coughs> ที่ใช้ดื่มในการเดินทางในในป่าเนี่ยวางอยู่ข้างๆดาวิดก็ไม่ฆ่านะครับก็คือเอากาน้ำกับหอกมาแล้วบอกซาอูลว่าเห็นไหมเขามีโอกาสเขาก็ไม่ได้ฆ่าซาอูลก็ตกหลุมพรางตัวเองไปหลายครั้งนะครับและในข้อที่เจ็ดนี้เองดาวิดยังใช้สิ่งที่เหมือนกับบอกว่าเขากำลังโดนโจมตีขนาดหนักโดยเฉพาะในข้อที่เจ็ดเนี่ยศัพท์ที่คำว่าข่าย เป็นเครื่องจับนกหลุมพรางเป็นกับดักเพื่อสัตว์ตัวใหญ่ หรือเมื่อมีหลุมทั้งสัตว์ทั้งนกก็จะไม่มีวันช่วยตัวเองได้เปรียบเทียบกับภัยอันตรายของศัตรูเนี่ยที่ใหญ่มากที่ดาวิดกำลังเผชิญอยู่ในตรงนี้นะครับแต่ในข้อที่แปดดาวิดก็บอกว่าขอให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยใครที่วางข่ายไว้ก็ติดกับคนนั้นไปเองแผนศัตรูจะต้องไม่สำเร็จศัตรูวางแผนอย่างไรแผนนั้นก็จะกลืนกินศัตรูไปเองในการติดตามพระเจ้าของท่านเหมือนกันนะครับคนคิดร้ายต่อท่านแต่พระเจ้าจะปกป้องแต่แผนร้ายนั้นจะกลืนเขาไปเองในข้อที่เก้านะครับดาวิดก็อธิษฐานว่าแล้วจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า และความชื่นชม ในการกบฏในในการกอบกู้ของพระองค์ข้อเก้านี้เป็นคำอธิษฐานของดาวิด เพราะว่าดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าจะกู้เขาและศัตรูของเขานั้นจะต้องถูกทำลายลงไปอย่างแน่นอนดังนั้นคำว่าจิตวิญญาณข้าพระองค์ปิติยินดีในตรงนี้ก็คือความมั่นใจลึกๆในจิตวิญญาณและเหมือนกับการทรงสถิตของพระเจ้านะครับการรับรองจากพระเจ้าเนี่ย ลึกเข้าไปในถึงจิตวิญญาณของตัวดาวิดเองและจิตวิญญาณของดาวิดก็มีความชื่นชมยินดีเหมือนกับเราเคยมั่นใจไหมครับสิ่งที่พระเจ้าจะช่วยกู้พระเจ้าประทานให้มันมีความมั่นใจ ลึกๆนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของเราในข้อที่สิบบอกว่าทั้งชีวิตจิตใจของข้าพระองค์จะประกาศว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าจะเสมอเหมือนพระองค์ในข้อนี้ก็ทำให้เราได้ เห็นนะครับขั้นตอนการอธิษฐานของดาวิดเนี่ยมันมีมิติอยู่มิติที่หนึ่งคือจากจิตวิญญาณมิติที่สองออกไปเป็นจิตใจและข้อที่เก้าบอกว่าจิตวิญญาณเริ่มจากจิตวิญญาณภายในมั่นคงจิตวิญญาณภายในมั่นใจจากนั้นนะครับมันส่งผลต่อจิตใจ จิตใจความคิดทำงานด้วยกันความมั่นใจทำไมเริ่มจากจิตวิญญาณพี่น้องลองดูนะครับ ถ้าท่านใช้ความคิดจิตใจเนี่ยถ้าดาวิดใช้ความคิดจิตใจนะครับสู้ไม่ได้เพราะในมุมของจิตใจและความคิดเนี่ย ซาอูลมีกองทัพใช่ไหมครับซาอูลมีกองทัพและซาอูลมีอำนาจเหนือกว่าแต่ดาวิดตรงนี้นะครับตัวเปล่าๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าใช้ความคิดใช้จิตใจอารมณ์คิดเนี่ยโอ้โหดาวิดสู้ไม่ได้นะแต่เนื่องจากดาวิดใช้จิตวิญญาณเราจะประยุกต์ง่ายๆนะครับชีวิตของเราเนี่ยถ้าเริ่มอธิษฐานดูในสภาพภายนอกร่างกายหรือว่าสถานการณ์เป็นไปไม่ได้แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณเรามั่นใจในคำอธิษฐาน เรามั่นใจในการช่วยกู้เรามั่นใจในการที่พระเจ้าตรัสกับเรานะครับจิตวิญญาณจิตวิญญาณเรามั่นใจก็จะส่งผลออกไปนะครับถึงด้านจิตใจปัญหาหลายๆเรื่องเนี่ยเริ่มจากสติปัญญาไม่ได้เพราะพูดตามสติปัญญานะครับมันคิดไม่ออกยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อพระเยซูเทศนาประกาศมีคนมานะฮะมากมาย ห้าพัน คน ห้าพัน คนนี้ไม่นับผู้หญิงและเด็กนะฮะก็หมายความว่าถ้านับผู้หญิงและเด็กเนี่ยอาจจะเป็นหมื่นคนจะทำอย่างไรน่ะขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวมันเป็นไปไม่ได้นะครับด้วยสติปัญญาเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยจิตวิญญาณเป็นไปได้ เหมือนกับเปโตรจับปลาทั้งคืนนะจับไม่ได้นะครับเพราะว่าเปโตรนี่เป็นคนจับปลาเป็นอาชีพจับปลาเนี่ยต้องจับปลาเก่งมากเลยนะมีอาชีพจับปลาก็หมายความว่าต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในการจับปลามากนะแต่ปรากฏว่าเปโตรจับไม่ได้ ด้วยสติปัญญานะปรากฏว่าพระเยซูนะมาด้วยจิตวิญญาณพระองค์ตรัสกับเปโตรนะครับลองหย่อนอวนไปอีกฝั่งสิโอเปโตรบอกโอ้โหเป็นไปได้ยังไงผมเป็นคนที่มีอาชีพในการจับปลาเชี่ยวชาญมากนะทะเลสาบกาลิลีแต่พระเยซูนะครับบอกปุ๊บได้ปลาเป็นอันมากต้องเริ่มจากคำสั่งของพระเยซูเหมือนเปโตรจะเดินบนน้ำใช่ไหมครับถ้าโดยสติปัญญาเปโตรใช้สติปัญญาใช้จิตใจเนี่ยโอ้โหเออเราเป็นคนเราเดินบนน้ำได้อย่างไรนะอารมณ์มาแล้วนะครับหวั่นไหวกลัวตกน้ำเลยพระเยซูก็ฉุดขึ้นมาแต่ตอนที่เขามองที่พระเยซูนะครับด้วยจิตวิญญาณพระเยซูเขาฟังเสียงพระเยซูพระเยซูบอกว่าเดินมาเนี่ยเขาเดินได้ ชีวิตของเราก็แบบนั้นนะถ้าคุณเริ่มด้วยเนื้อหนังความคิดสติปัญญาคุณจะรู้สึกทำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเอาว่าเราเริ่มจากจิตวิญญาณคำสั่งคำสอนการตรัสจากพระเยซู มันเป็นไปได้ ก็อยากจะท้าทายในวันนี้นะครับว่าชีวิตท่านเนี่ยต้องเริ่มต้นจากจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของพระเจ้า การฟังเสียง การได้ยินถ้อยคำในจิตวิญญาณ พระวจนะของพระเจ้า ก็จะทำให้ท่านสามารถยืนหยัดอยู่ได้ แต่ถ้าท่านใช้ความคิดสติปัญญาตัวเองนะครับ อย่างดาวิดตรงเนี้ยสู้ไม่ได้หรอก ซาอูลมีราชวังลายล้อมรอบที่จะสามารถอยู่ได้ ซาอูลมีกองทัพ แต่ว่าดาวิดมีจิตวิญญาณ มีพระเจ้าเป็นผู้ตรัส เป็นผู้สอน ดาวิดจึงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ก็อยากจะหนุนใจในวันนี้นะครับว่าถ้าหากเรายังดำเนินชีวิตด้วยเนื้อหนัง มองด้วยสายตากายภาพ หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่มีทางเป็นไปได้ในชีวิตของคุณนะครับ คุณต้องก้าวและเดินไปด้วยจิตวิญญาณ เริ่มต้นด้วยวิญญาณ ก็จบด้วยพระวิญญาณ จะทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขและมองพระเจ้าอย่างเข้าใจนะครับ